ประมาณพรรษาที่ 43 ประทับจำพรรษาณกรุงสาวัตถี จากหลักฐานอ้างอิงในที่ทุกแห่ง กล่าวไว้ว่า พระยโสธราเถรี ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 78 คือปรินิพพานก่อนพระพุทธองค์2 ปี ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่า พระยโสธราเถรีปรินิพพานประมาณพรรษาที่ 43 ในขุททกนิกายอัปปทาน ข้อ 168 ยโสธราเถรีอัปปทาน กล่าวไว้ว่า พระยโสธราเถรีเข้าเฝ้ากราบทูลลาพระพุทธองค์ว่า หม่อมฉันเบื่อหน่ายในสังสารวัฏจึงออกบวช หม่อมฉันมีญาณในอัฏฐะ ธรรมะ นิรุตติ และปฏิภาณ เกิดขึ้นในสำนักของพระองค์ หม่อมฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้ว คำสอนของพระพุทธองค์ หม่อมฉันได้ทำสำเร็จแล้ว กรรมทั้งปวง ในส่วนอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ของหม่อมฉันหมดสิ้นไปแล้ว บัดนี้หม่อมฉันมีอายุ 78 ปี ล่วงเข้าปัจฉิมวัย หม่อมฉันขอถวายบังคมพระยุคลบาท ทูลลานิพพาน เมื่อหม่อมฉันท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ หากมีความพลาดพลั้งใดในพระองค์ ขอทรงโปรดอดโทษแก่หม่อมฉันเถิด นอกจากนั้นก็มิได้มีรายละเอียดระบุว่า พระเถรีทูลลาปรินิพพาน ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณสถานที่ใด และหลังจากถวายพระเพลิงแล้ว อัฐิธาตุของพระเถรีบรรจุไว้ณที่ใด